นั้นบุญกุศลจากการเจริญกรรมฐานจะเป็นบุญใหญ่ที่วิญญาณทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการมากนะเพราะว่าการเจริญกรรมฐานเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญในพระศาสนาบอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเรานั่งไปเนี่ยจิตเราสงบไปแป๊บเดียวนะ แค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ย อานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันทะลุโยมคิดดูกันแล้วกันนะ พระเราเนี่ยพระคุณหลวงพ่อบอกบวชมา100 ปีรักษาศีลบริสุทธิ์ทั้งตลอดมาเนี่ย ไม่เท่ากับจะเดินกรรมฐานจิตเข้าสมาธิได้เพียงวันเดียว โอ้โห ทำไมก็ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะโยม เพราะว่าการที่จิตเป็นสมาธิเนี่ยจิตมันหยุดปรุงแต่งมันหยุดกิเลสตัณหาอุปาทานมันหยุดจากความโกรธความโลภความหลงตรงเนี้ยมันเป็นบุญที่จิตมันว่างสว่างไสวบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี ถ้าใครทำจิตถึงตรงนี้ได้แล้วโยมจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่พระพุทธเจ้าถึงสรรเสริญว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นบุญใหญ่ จิตเรามันจะอิ่มฟูมีความสุขเหมือนโยมได้นั่งอยู่ในบรรยากาศที่มันมีความเย็นที่พอดีมีความสบายที่พอดีสบายกายสบายใจไม่ต้องใฝ่ไม่ต้องฟ้าไม่ต้องเปรียบเทียบตัวตนไม่ต้องกระเสือกกระสนอะไรเลยมันนิ่งสงบสว่างไสวลงไปตรงนี้แล้ววันนั้นเนี่ยโยมจะเข้าใจว่าสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริง